บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วะบิฮินัสตะอีนวะลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลียิลอะซีม ร็อบบิชเราะห์ลีศอดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตันมินลิซานียัฟกะฮูกอลี อัมมาบะอ์ดุ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านนะครับ พี่น้องครับ การที่เรา ได้ยินเสียงอาซานจากทางรายการทีวี จะเป็นช่องไหนก็ตามแต่ พี่น้องเกิดข้อสงสัยว่าเอ๊ะ รับอาซานจากทีวีแล้วเนี่ย แถวแถวบ้านมัสยิดอาซานอีกหลังจากนั้นแล้วเราต้องรับอาซานของมัสยิดด้วยหรือเปล่า เอ๊ะแล้วก็เราจะทำยังไงดีนะครับ สองมัสยิด สองมัสยิด มัสยิดนี้ก็อาซาน อีกอันหนึ่งมัสยิดมันอยู่ใกล้ๆกันนะนะ ก็อาซานด้วย เอ๊ะเราจะทำยังไงดีจะรับมัสยิดไหนดี บางคนบอกอันฉันเอาสองอย่างเลยแล้วกัน มัสยิดนี้ถึงฮัยยะอะลัสศอลา มัสยิดนี้ถึงถึงอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์รับอันนี้ด้วยแล้วก็รับอันนี้ด้วย อ้าวเอ๊ะแล้วมันจะยังไงกันดีนะครับ สิ่งเหล่านี้ มันอยู่ในวิถีชีวิตของเรา เราในฐานะที่เป็นผู้ยำเกรงต่ออัลลอฮ์เอ๊ะเราจะทำยังไงดี สิ่งหนึ่งที่อยากจะให้พี่น้องได้เกิดความเข้าใจก็คือ อัลฮัมดุลิลละห์ เราได้รับความโปรดปรานได้รับความเมตตาจากอัลลอฮ์มากเหลือเกิน ให้อยู่ในสถานที่ที่ได้ยินเสียงอาซานวันหนึ่งกับคืนหนึ่งห้าเวลา ผมเนี่ยสงสารสงสาร มุสลิมที่เวลาขายที่ พอขายที่ได้แล้วตังค์มันได้เยอะ ไปซื้อบ้านสิบล้านอยู่ในหมู่บ้าน อ้างว่าปลอดภัยดีเข้าออกมียามตรวจรักษาการอย่างดี แต่ไม่เคยได้ยินเสียงอาซานเลย ทีวีมุสลิมมีทีวีที่พูดเรื่องศาสนามีไม่ ไม่สนใจเลย อันนี้น่าน่าสงสารคนเหล่านั้นมากแต่พี่น้องที่ สงสัยนะครับว่าเอ๊ะมีมัสยิดอยู่สองหลัง หลังจากนั้นแล้วมัสยิดหลังนี้ก็อาซานหลังนี้ก็อาซานแล้วเราจะรับหลังไหน พี่น้องผมว่าเป็นความโปรดปรานที่อัลลอฮ์ให้มากเหลือเกินที่เราได้ยินเสียงอาซาน ทุกวันวันละห้าครั้งเนี่ยนะ เอาละคำตอบก็คือว่าให้พี่น้องเนี่ย รับอาซานมัสยิดไหนก็ได้เอาสักมัสยิดหนึ่ง แต่อย่าไปรับทั้งสองมัสยิดเลยนะอันนี้ผมไม่เจอแบบอย่าง ไม่เจอแบบจากท่านนบีไม่เจอแบบจากบรรดาซอฮาบะห์ไม่มี รับอาซานมัสยิดเดียวพอแล้วหลังจากนั้นก็ ขอดุอาต่ออัลลอฮ์อย่าลืมศอลาวาตให้กับท่านนบีด้วยนะหลังจากอาซานแล้วเนี่ยท่านนบีบอกว่าใครก็ตามแต่ศอลาวาตให้กับท่านนบีหลังจากที่อาซานแล้วเนี่ยวันกิยามะห์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา จะให้เขาเนี่ยได้รับชะฟาอะห์จากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ ทีนี้ ประเด็นที่ว่า เอ๊ะแล้วก็อาซานที่อยู่ในตามทีวีล่ะ เดี๋ยวนี้เรามีทีวี ที่พูดเรื่องราวของอัลลอฮ์ถึงสี่ช่อง นะครับอัลฮัมดุลิลละห์ แต่ละช่องอยู่ในแนวทางของกิตาบุลลอฮ์และซุนนะห์นะครับอินชาอัลลอฮ์ ซึ่ง ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราน่าภาคภูมิใจอย่างยิ่ง ทีนี้ทำยังไงดีอะ ได้ยินเสียงอาซานจากทาง จากทางโทรทัศน์เนี่ยต้องรับหรือเปล่า ท่านพี่น้องครับก่อนอื่นต้องต้องเข้าใจนะครับว่าทีวีเนี่ย จุดศูนย์กลางในการออกอากาศเนี่ยอยู่กรุงเทพทั้งนั้นเลยทั้งสี่ช่อง เวลาเวลาเขาปล่อยเสียงอาซานออกไปเนี่ย หรือเวลาที่เขาประกาศว่าได้เวลาละหมาดมักริบก็ดีเอาเดี๋ยวไปฟังเสียงอาซานของละหมาดอิชาก่อนก็ดี เวลาเขาประกาศอย่างเงี้ยเราต้องดูนะพื้นที่ของเราเนี่ยได้เวลาละหมาดหรือยัง ได้เวลาละหมาดหรือยังอย่าเข้าใจผิด สิ่งที่ผมรู้สึกรู้สึกเป็นห่วงก็คือว่าเดี๋ยวเดือนรอมฎอนผ่านเข้ามาปั๊บเนี่ยเดี๋ยว เราก็อ้าวณนี้วันนี้ได้เวลาละศีลอดแล้วนะครับ ผู้ที่เป็นโฆษก ผู้ที่เป็นพิธีกรเนี่ยนะลืมลืมบอกกับผู้ชมทางบ้านว่าได้เวลาละศีลอดของคนที่อยู่ จังหวัดกรุงเทพและปริมณฑล ต้องกล่าวอย่างนี้ด้วยพอเวลา เสียงอาซานดังขึ้นเนี่ยเป็นห่วงว่าพี่น้องที่นู่นที่ยังไม่ได้เวลา ละศีลอดเนี่ย ก็จะละศีลอดไปกับเขาด้วย นะครับตรงนี้ต้องดูเวลาให้ดีเลยนะ ทีนี้ถ้าหากว่า เราอยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลอยู่ในพื้นที่ที่ได้เวลาละหมาดแล้วก็ได้ยินเสียงอาซานจากจากทางโทรทัศน์ ตรงนี้ให้น้ำหนักว่ารับไปเถอะ เพราะนั่นก็คือเสียงอาซานเหมือนกัน แต่ถ้าหากว่าที่บ้านของเรามีมัสยิดด้วยแล้วก็ดูรายการทีวี ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเป็นทีวีแห่งความดีเนี่ย ดูทีวีด้วยนะครับแล้วก็ได้ยินเสียงอาซานจากมัสยิดด้วยอ่ะทางนั้นรับอาซานจากมัสยิด นะครับรับยังไงอาซานจากมัสยิดแต่ถ้าหากว่าไม่มีไม่มีมัสยิดอะไรเลยนะครับแต่แถวบ้านเราไม่มีมัสยิด ทำยังไงพี่น้อง ก็ได้ยินเสียงอาซานจากทีวี นะมันก็คือเสียงอาซานนั่นแหละแล้วก็ แล้วแล้วในขณะที่เราอยู่ในพื้นที่นั้นเนี่ย มันได้เวลา นะครับได้เวลา เอ่อได้เวลาละหมาดพอดีก็ให้รับอาซานไปด้วย นะครับผมให้น้ำหนักอย่างนี้แหละ <coughs> ทีนี้ อยู่ที่บ้านของเราเนี่ยพี่น้อง อยู่ที่บ้านของเรา ถ้าบริเวณที่บ้านของเราเนี่ยไม่มีมัสยิด และเราเองก็ไม่ได้ยินเสียงอาซานเลยเนี่ย ผมเคยเน้นย้ำแล้วนะครับว่ายังไงก็ขอให้เราได้ทำหน้าที่อาซาน เพราะคนที่ทำหน้าที่อาซานนั้นนะพี่น้อง เขาได้รับผลบุญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากเหลือเกิน แล้วก็คนที่อยู่ในบ้านหลังนั้น คนที่อยู่ในบริเวณนั้นที่เสียงอาซานไปถึง ก็จะได้รับรัศมีแห่งความดีไปด้วย แล้วก็ชัยฏอนเมื่อได้ยินเสียงอาซานเนี่ยชัยฏอนวิ่งหนีด้วย อาซานเป็นสิ่งที่ดีนะครับพี่น้องเมื่อได้เวลาละหมาดปั๊บทำหน้าที่อาซาน เฉพาะเวลาละหมาดอย่างเดียวนะ แม้เรื่องอาซานนี่ก็น่าคุยเหมือนกัน บางคนบอกโอ้โหไฟไหม้ นี่เลยไปยืนหน้ากองไฟเลยอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรอาซานเสียงลั่นเลยนะ เขาบอกโอ้โหไฟนี่มันม้วนม้วนกลับเลยกลับไปเลย มันมาทางไหนก็กลับไปทางนั้นแหละโอ้โหพี่น้อง ตรงนี้ผมไม่เคยเจอหลักฐานจากหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับว่าเมื่อเกิด เมื่อเกิดอะไรนะอัคคีภัย เมื่อเกิดไฟไหม้ที่ไหนให้มีการอาซานแล้วก็ไฟจะดับไม่มีนะ บางคนก็พายุพัดมาแล้วโอ้โหอาซานเลย เขาบอกว่าพายุไปทางอื่นเลย ที่บ้านเป็นกระต๊อบด้วยซ้ำ ก็ไม่เห็นพังเลยเพราะมีการเอาอาซานไปโต้กับพายุเอาไว้ อันเนี้ยไม่มีไม่มีสิ่งที่เป็นเรื่องที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนเราอย่างนั้น อาซานใช้ในเวลาละหมาด ไม่มีในสมัยนบีก่อนออกก่อนก่อนออกรบอาซานไม่มี ก่อนที่คนไปทำฮัจญ์ จะลงจากบ้านเพื่อที่จะไปที่สนามบินก่อนลงจากบ้านให้อาซานไม่มี อาซานใช้ในส่วนของการละหมาดเฉยๆพี่น้องนะ ทีนี้ที่บอกว่าอาซานแล้วได้ได้ความดีงามมากมายเหลือเกินเป็นยังไง ในหะดีษหนึ่งนะครับ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บอกว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ประทับใจแล้วก็มีความรักอย่างมาก กับเด็กเลี้ยงแกะคนหนึ่งที่อยู่ชานเมือง แล้วก็เลี้ยงแกะนะครับ พอเวลา พอเวลาได้เวลานะครับในการที่จะละหมาดเขาก็อาซาน ซึ่งเรื่องนี้ท่านนบีได้เล่าให้แก่บรรดาซอฮาบะห์ฟังด้วย ซอฮาบะห์คนหนึ่งที่ชื่อว่าอบูซาอิดอัลคุดรี พอได้รับความรู้จากท่านนบีตรงนี้แล้วเนี่ย ท่านเองก็ สั่ง นะครับสั่งบรรดาบุคคลที่เลี้ยงแกะเลี้ยงแพะอยู่ตามเนินเขาไอ้ตรงนี้หลังจากท่านนบีตายไปแล้วนะท่านอบูซาอิดก็มาสั่งนะเด็กเลี้ยงแกะเด็กเลี้ยงเขาเด็กรับผิดชอบเรื่องก็อูฐนะครับพาอูฐไปกินยงกินหญ้าแถวแถวชานเมืองนี่นะ สั่งเลยนะครับว่า แม้ว่าท่านจะอยู่คนเดียว นะครับ ฟะอัซซันตะบิสศอลาฟัรฟะเซาตะกะบินนิดา ให้เจ้าเนี่ยนะ ทำหน้าที่อาซาน แม้ว่าจะอยู่คนเดียวที่ไหนที่ท้องทุ่ง ฟะอินนีซะมิอตุรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยะกูล เพราะแท้จริงฉันได้ยิน ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวอย่างนี้นะ ลายัสมะอุมะดาซอติลมุอัซซิน จินนุนวะลาอินซุนวะลาชัยอุนอิลลาชะฮิดะละฮูยอมัลกิยามะห์ ไม่ว่าเสียงอาซานของเจ้าเนี่ย จะไปไกลขนาดไหน ที่จะผ่านยินตัวใดผ่านมนุษย์คนใดแล้วก็สิ่งถูกสร้างของอัลลอฮ์ต้นไม้ นะครับสิงสาราสัตว์ต่างๆทั้งหมดที่เป็นสิ่งถูกสร้างของอัลลอฮ์ได้ยินเสียงอาซานของเจ้า สิ่งต่างๆเหล่านั้น จะเป็นผู้ที่ให้พยานเป็นการเขาเรียกว่ามาเป็นพยานแก่เจ้าในวันกิยามะห์ว่าเจ้าทำในสิ่งที่เป็นคุณงามความดีตรงนี้ บางริวายะห์บางหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าทุกอย่างที่เสียงอาซานไปถึงเนี่ย จะจำนวนขนาดไหนก็ตามแต่ เอาสมมุติ ไปอาซานที่ชายเขา ที่ที่อะไรนะที่ ที่ชายชายชนบท เพราะว่าไปเลี้ยงสัตว์อยู่ในบริเวณนั้นพออาซานอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัร ตรงเนี้ยท่านอบูซาอิดบอกว่านบีบอกว่าให้ให้เปล่งเสียงให้ดังเลยนะ นะครับเปล่งเสียงให้ดังมากๆเพราะเสียงของเจ้าไปถึงอะไรก็ตามแต่ในบริเวณนั้นทั้งยินทั้งมนุษย์ จำนวนเหล่านั้นเนี่ยมันเท่าไหร่ล่ะ สมมติว่าผ่านต้นหญ้าไปทั้งหมด สามหมื่นกว่าต้นโอ้โห นั่นแหละจำนวนความดีที่อัลลอฮ์จะประทานให้แก่บุคคลที่ทำหน้าที่อาซาน อัลลอฮุอักบัรพี่น้องอันนี้อาซานนี่ใช้กับอาซานแบบไม่ได้ใส่ไม้นะ อาซานไม่ได้ใส่ไม้นะคืออาซาน อาซานปากเปล่าอย่างนี้แหละนะครับซึ่ง การทำหน้าที่อาซานเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่มีความสูงส่งมีเกียรติยศนะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างสูงส่งมากเหลือเกิน ดังนั้นเสียงอาซานจึงเป็นเสียงที่มีเกียรติมากพี่น้อง เวลาเสียงอาซานดังขึ้น อัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัร เราพยายามหยุดพี่น้อง หยุดซะก่อน หยุดภารกิจต่างๆเอาไว้ชั่วคราวก่อน แล้วก็ทำอะไรครับพี่น้องหยุดแล้วก็สดับฟัง แล้วก็ตอบรับอาซานทีละประโยคทีละประโยค ตรงนี้เป็นสิ่งที่ถือว่ามีคุณค่าอย่างยิ่งดังนั้นเสียงอาซานที่ได้ยินจากมัสยิด ถ้ามันมีหลายมัสยิดก็เอาสักมัสยิดหนึ่งนั่งสงบนิ่งแล้วก็กล่าวตอบรับอาซานตามที่มุอัซซินได้กล่าว ยกเว้นสองประโยคเรารู้ไปแล้ว ประโยคที่บอกว่าฮัยยะอะลัสศอลาห์กับฮัยยะอะลัลฟะลาห์ให้เรากล่าวคำว่าลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาห์ กล่าวพี่น้อง เราให้เกียรติกับเสียงอาซานเพราะเสียงอาซานเนี่ยนะเป็นสิ่งหนึ่งนะที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกเอาไว้ว่าเป็นเสียงที่มีเกียรติมาก พอท่านนบี บอกให้ผู้ศรัทธาทั้งหลายตอบรับอาซานตามที่มุอัซซินได้กล่าว หลังจากนั้นนบีก็บอกว่าสั้ลตัวต่อ เจ้าจงขอสิ อะไรก็ตามแต่ขอดุอาต่ออัลลอฮ์เลยแล้วเจ้าจะได้รับในสิ่งที่เจ้าขอ นี่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกอย่างนี้พี่น้อง ดังนั้น ขอให้เราได้เอาใจใส่ตรงนี้ให้มากๆจะเป็นอาซานที่ได้ยินได้ยินจากโทรทัศน์ถ้าได้เวลาตรงนั้นแล้วนะครับได้เวลาละหมาดแล้วเราก็อยู่ในพื้นที่ที่เข้าเวลาละหมาดแล้วผมให้น้ำหนักว่ารับเถอะรับอาซาน เพราะถ้าหากว่าบริเวณบ้านของเราไม่ได้มีเสียงอาซานเลยรับรับอาซานตรงนี้และถ้าเป็นไปได้ก่อนจะละหมาดเราเองนี่แหละ เราเองนี่แหละอยู่ในบ้านของเราโดยที่ไม่ได้ยินเสียงอาซานจากที่ไหนเลยอาซานซะ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นสิ่งถูกสร้างโต๊ะเก้าอี้ขันกะละมังถ้วยชามที่อยู่ในบ้านหลังนั้นแหละมันจะมีจำนวนเท่าไหร่ก็ตามแต่หะดีษระบุเอาไว้นะครับว่าจำนวนเหล่านั้นแหละอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้เราได้รับความดีเท่ากับจำนวนสรรพสิ่งต่างๆที่ได้ยินเสียงอาซานของเรา ดังนั้นขอให้เราได้พยายามเอาใจใส่ในเรื่องนี้นะ โดยที่ เรื่องที่เคยเล่าให้พี่น้องฟังไปแล้วตอนนี้สรุปตอนท้ายนิดหนึ่งนะครับว่า ชายคนหนึ่งเด็กเลี้ยงแกะขอโทษทีนะรออีก็นำ เด็กเลี้ยงแกะคนหนึ่งนะครับที่ว่า เดินเลี้ยงเขาเลี้ยงแกะตามเนินเขา เดินเลี้ยงแกะตามชานเมือง เสร็จเรียบร้อยพอได้เวลาละหมาดเขา อาซานนะครับอยู่อัซซินวะยุกีมุสศอลา ทำการอาซานแล้วก็ทำการอิกอมะห์ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดีใจอย่างยิ่งอัลลอฮฺเรียกมวลมาเลกามาเลยมานี่มานี่มานี่ มาดูนี่เนี่ย มาดูสิบ่าวของฉันคนนี้เนี่ยอยู่คนเดียว ได้เวลาละหมาดยำเกรงกับฉันอย่างมาก เขาภักดีกับฉัน เขาเป็นผู้ที่ตักวายำเกรงต่อฉันอย่างมากเลยอาซานแล้วก็อิกอมะห์แล้วก็ทำหน้าที่ละหมาดยาคอฟูมินนีเพราะเขาเกรงกลัวต่อข้า อัลลอฮ์บอกอย่างนี้ กอดกอฟาตุลิอับดีวะอัดคอลตุฮุลญันนะห์ อัลลอฮ์บอกว่าแน่นอนวันกิยามะห์นะ ฉันอภัยโทษทั้งหมดให้แก่เด็กเลี้ยงแกะคนนี้ แล้วฉันจะให้เขาได้เข้าสวรรค์ของฉันในวันกิยามะห์ อัลลอฮฺอักบัรพูดแล้วก็ขนลุก เด็กเลี้ยงแกะ ทำหน้าที่อาซานแล้วก็ละหมาดอาซานด้วยนะอยู่คนเดียวเอง เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญมากทีเดียวที่เราจะต้องเอาใจใส่ในเรื่องนี้อย่างน้อยๆวันนี้เนี่ยบอกกับพี่น้องเอาไว้นะ ว่าได้ยินเสียงอาซานแล้วต้องหยุดภารกิจต่างๆแล้วก็ตอบรับเถอะแม้ว่าเสียงอาซานนั้นจะได้ยินจากทางโทรทัศน์ก็ตามแต่แต่มีเงื่อนไขว่าพื้นที่ที่เราอยู่ตรงนั้นเนี่ย จะต้องเข้าเวลาละหมาดแล้วเช็คตรงนี้ดูให้ดีนะครับ วะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์